ตอนนี้แผลมันก็เริ่มแบบจางลงเยอะแล้วพี่
ทำมากี่เดือนแล้วนะ
สามเดือน
อ่าเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย ดูตาอีกฝั่งหนึ่งด้วย อืม
ตอนแรกตาก็เป็นตาสองชั้นหลบในค่ะแบบชั้นเล็กมากเลย ตอนนี้ก็ได้ชั้นตามความต้องการแล้วค่ะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กไปใครที่ตาแบบเล็กๆหรือตาชั้นเดียวก็สามารถมาทำที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าทำตาได้หวานแล้วก็แล้วตามความต้องการของเราเลยค่ะ ชื่อเบสค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ค่ะ ปีนี้ ยี่สิบห้า ตาสองชั้นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแบบเล็กแล้วก็หลบในก็เลยแบบไม่ชอบอยากให้แบบชั้นตาที่แบบใหญ่ขึ้น แล้วก็หน้าได้ชัดขึ้นเวลาแต่งหน้าแบบสวยขึ้น <laughs> ก็มีคนทักนะว่าแบบว่า แบบหน้าดูแบบชัดขึ้นอะไรอย่างงี้ แบบดูคมขึ้นกว่า เพราะปกติแบบหมวยมากอะค่ะ นี่ก็ยังหมวยอยู่แต่ก็ชอบเพราะว่ามีชั้นตา การแต่งหน้าดีขึ้นแต่งตาได้ขึ้นต่างนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นสีอย่างเงี้ย มันจะได้ชัดขึ้นเห็นสีชัดขึ้นว่าเราลงไหนสีไหนไปอะไรเงี้ยมันไล่ไล่เฉดได้
แล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ว่างเลยค่ะ เลี้ยงหมา
ว่าง แต่งตัว
ไหนหมาไหนหมา
ดูมันวะ
โอ้ยพันอะไรเนี่ย
ดูด็อก
ติดเสาอากาศอ่ะนี่การโควิดเหรอเนี่ย
มีคนมาทำตามไหมหรอ
อืม
ก็มีนะเพื่อนถามอยู่ว่าแบบไปทำที่ไหนพาไปหน่อยอะไรเงี้ย
อืมแล้วเราพามาปะ
ก็เดี๋ยวว่างๆจะพาเพื่อนเข้าไปดูอีก
อ๋อ
ตอนนี้แผลมันก็เริ่มแบบจางลงเยอะแล้วพี่
ทำมากี่เดือนแล้วนะ
สามเดือน
อ่าเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย ดูตาอีกฝั่งหนึ่งด้วย อืมสวยจริงเนียนกิ๊บ นี่ โอ้โหดีจริงเลย
ตอนแรกตาก็เป็นตาสองชั้นหลบในค่ะ แบบชั้นเล็กมากเลย ตอนนี้ก็ได้ชั้นตามความต้องการแล้วค่ะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กไปใครที่ตาแบบเล็กๆหรือตาชั้นเดียวก็สามารถมาทำที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าทำตาได้หวานแล้วก็แล้วตามความต้องการของเราเลยค่ะ
ขอบคุณมากจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะพี่